โอ้โห7ประตูเดนิสลอ4เกมเท่านั้น แฮตทริกด้วยลูกนี้
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
8 5 12 8 5นี่ดูน่าจะจือ บอกกูไปถ้วยกัน
Juegan seguro, sin rifar el balón. Reciben zona peligrosa. Atención que ya le pegó.
นับหนึ่งเดนิสลา
¡Golazo! ¡Pero que viva el fútbol!
หาช่องโคตรดี
¡Que viva! ¡No!
โดนลูกปาดไปดิ หน่อยหงุดหงิดหงุดหงิด
Fue el ejemplo perfecto de cómo se tiene que hacer un contraataque.
นับหนึ่งครับเดนิสลอ
Recuperaron la pelota en la mitad de la cancha
อย่างลูกคนละ 10ลูกอะวันนี้
y ya todos sabían lo que tenían que hacer.
sleeping shot ด้วยธรรมดาที่ไหน
Impresionante.
โอลาโอลาโอลามาดิ รอลูกที่สอง มาว่ะ
กุลลิตเล่นตำแหน่งไหนโหดสุดครับ
MF ครับผม เดนิสลอลูกที่สองมาแล้วจากการ assist ของโอซิมไม่ใช่โอซิมโอเว่น
Una reacción estupenda del equipo.
โอนับเอ้ยรอนับสองช่วยกูนับเลยนะกูลืม มาแล้วว่ะเมสซี่ มีแย่งโมงนะ โอ้โหเดนิสลอลูกที่สาม ยิงยังไงวะกูก็งงเหมือนกัน รอลูกที่สามว่ะมาว่ะ รอซัดไปสามแล้วตอนนี้ ดูว่าวันนี้จะได้ลงไฮไลท์ใคร มึงดู ลงมา มึงดู ลูกที่สี่ หอยรอ
อยากเล่นกับจานต้องทำไงครับจานเอ็มกับเอใครเก่กว่ากันครับรักจานยีนนะครับจุ๊บจุ๊บ
เกือบ รอลูกที่ห้า โคตรไว รอลูกที่ห้าเหรอ มาวะ เดนิสรอลูกที่ห้า โอ้เอาจัด ชบโมงชบโมง ไม่เล่นครับกดซับได้เฉย love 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 love
Definió sencillo, pero con mucha exactitud y eficacia.
ลูกที่หกเดนิสลอสวยๆไป6 เมตร เดนิสลอ รอมาอีกแล้วรอลูกที่7หรือเปล่ารอลูกที่7หรือเปล่า รอลูกที่7โอ้7ประตูเดนิสลอ4เกมเท่านั้น แฮตทริกด้วยลูกนี้ โอ้โหโคตรเก่งเลยว่ะ โอ้โห เดนิส ลอลูกที่7ครับผม ยิงทุกนัด เอายังไงไหววะ โอ้โห
Acá tenemos el primer...
5 นัด 7 ประตู เกินไปหรือเปล่า
No había manera de que perdonara desde ahí.
เดนิสลอครับผมประตูที่ 7
El juego.
เดนิสลอ โอ้โหลูกที่8โคตรสวย เก่งเกินไปหรือเปล่า เดนิสลอ โอ้โหปีศาจ เกินไปเปล่า ดู
Se va con todo hacia adelante.
ดู วิ่งทะลุมาแล้วยิง ลูกที่9ครับผม เดนิสลอ ไม่ล่ายังไงไหว ดูการวิ่ง แหวกมาหมดใครจะไหวอ่ะ เดนิสลอลูกที่10ไหม ในแรงก็ยิง ลูกที่10ของวันนี้เดนิสลอนัดที่7เท่านั้นครับผม10ประตู เอาคือเอานะ
Primer gol en esta nueva etapa, en este nuevo capítulo. Para seguir.
โอ้โหยิงทุกนัด ไม่เก่งยังไง
Que muestre más compostura y criterio
รอผิวว่ะ
va a ser el que tenga más chances de ganar.
ผิวจัดอ่ะ โอ้โห โอ้โหลูกที่11เบเคนบาวเออร์ก็เอาไม่ลงเดนิสลอ เก่งมาก ทำไมมันเก่งจังวะ ดูดิ เบเคนบาวเออร์เบียดไม่ลงอ่ะ
Recupera la ventaja.
เล่นแรงนะเนี่ย
Una demostración de habilidad.
ต่อ
Al fondo para definir o hacia
โอ้
Si me lo permitís, Diego,
โอ้
coincidir con
ก็ยังยิงนะ12ประตูเดนิสลอกระตุกก็ยิง มาสิเอา เรียกว่ามาแรงแซงกระตุก เดนิสลอ
Comenta para todo el mundo, Diego.
8 นัด 12 ประตู
Aprovechó muy bien la desconcentración.
มาแบบมี TikTok กันเยอะอะไรเงี้ย ลูกที่13ครับเดนิสลอ
¡Pero que viva el fútbol!
13 เม็ด8ประตูเอ้ยไม่ใช่8 นัด 13 ประตู เดนิสลอ
Cuando quiso reaccionar para lanzarse al ataque en velocidad. Evidentemente le funcionó.
ลอ โอ้โห ลอ ลูกที่เท่าไหร่14ป่ะ ลิงยิงจนลืมแล้วเนี่ย14ประตูครับผม
Y corta ese pase.
กูจะเอารอยิงมันได้
Envío profundo a la carrera.
อย่าเสียบกูนะ
Quedó solo frente al arquero. 5, 4, 3, 2, 1.
ลูกที่15เดนิสลอครับผม8 แมตช์15ประตูเดนิสลอ
Enorme definición. ¡Viva el fútbol!
เป็นยังไงลุมรอจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย เอา มาอย่างงี้ เอา รอลูกที่16ครับผมนัดที่10 10นัด16ประตู ไป อยู่ดีๆส่งให้รอยิงเฉย รอบอกรออะไรอ่ะไปแล้ว
Se lanzan con toda la contra. Avanza muy.
รอ10ประตูเอ้ย17ประตู10นัด มึงดูเอา
Los que recién se suman. El encuentro.
ลูกที่19ผมมาแล้ว
¡Viva el fútbol! ¡Viva el fútbol! ¡Me vuelvo loco! ¡Me vuelvo loco!
10แมตช์หรือ11วะ11เหรอ19ลูกแล้วอีกลูกเดียว
A que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado.
ลูกที่
Este apasionante encuentro.
ลูกที่20 20ลูก13แมตช์เดนิสลอ มาว่ะ
Emocionante, amigos. Un comienzo tremendo.
ลูกที่20ครับผม มาละ
Con un futbolista de esta magnitud, ya
20ประตูเดนิสลอ
nada me sorprende.
สุดว่ะ ผมให้เลยแพ็คเนี้ยปู่ลอแม่งโคตรเก่ง ไม่ล่าต้องล่าจริง10เต็ม10ไม่ได้ให้10เต็ม10มานานละ10เต็ม10ที่ล่าสุดที่ให้อะคือบิดเคอร์เลอร์ ไม่ใช่ลุมด้วยนะ ลุมนี่ผมยังให้แบบ9อ่ะ 9.5 อย่างเงี้ยมันไม่พิ้วอย่างเงี้ย แต่ผมให้เลยปู่ลอเนี่ย10เต็ม10จริง ครบเครื่องครับโมงดี ยิงดีจ่ายดีเลี้ยงดี ครบจริงรอกับโอเว่นผมชอบรอมากกว่าจริง นี่สาระ <coughs> สาระเลยสรุปไม่เก่งใช่ไหมเก่งดิโอ้โหไม่เก่งไง กูไม่ได้ยิง20ลูกมานานมากแล้วนะแบบปกติ10ลูกผมก็เหนื่อยแล้วอะเล่นนักเตะคนไหนอะ แต่คือแบบ รอนี่คือ20ลูกอะ